สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นมีรถสวยๆ เข้ามาใหม่มารีวิวอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเอง ก็จะเป็นช่องรถยนต์มือสองนะคะ ที่นุ่นจะมารีวิวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับรถสีขาวคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นั่นเอง หนึ่งจุดห้า ตัว E คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็ในส่วนของราคานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าผ่อนเบาๆอย่างแน่นอนนะคะ เริ่มต้นที่ สี่พัน ปลายๆ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชม นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับนุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองไปเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนที่เราจะไปล้างปรับสภาพและนำไปตั้งขาย มีโครงสร้างเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ ก็เป็นโฉม Gen สอง นั่นเอง หรือว่าเป็นโฉมหน้ายิ้มนะคะ ก็ถือว่าเป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่นุ่นอยากจะนำเสนอเลยนะคะ ก็ได้เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota เลยนะคะ ข้อดีของ Toyota เอง ดูแลรักษาง่ายอะไรจุกอะไรไม่จุกจิกและที่สำคัญก็คือมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย และที่สำคัญ Vios โฉมนี้บอกเลยว่าเครื่องอึดถึกและก็ทนเป็นอย่างมากเลยนะคะลักษณะโดดเด่นของ Vios โฉมนี้เลยนะคะ จะอยู่ที่กระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นในลูกลักษณะยิ้มหวานๆแบบนี้เลยนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ยอหญิงหอหีบ เจ็ดหกเก้าสอง กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลย โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ คันนี้ของเขาเนี่ยมีการติดตั้งสเกิร์ตมาให้รอบคันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นชุดแต่งที่มีการตกแต่งมาค่อนข้างเข้ากับตัวรถเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาดูในส่วนของชุดโคมไฟหน้าของเขากันนะคะ ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด ชุดโคมไฟยังใสอยู่แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเขาดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนี้จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีการติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ อันนี้คือเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพและยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ก็รีวิวให้เห็นแบบสดๆกันไปเลยนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของล้อกันนะคะ ตัวนี้นะคะล้อเดิมแท้ของเขาเนี่ยจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ แต่ว่าคันนี้คือเจ้าของคนเก่าเขาได้มีการเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของล้อแม็กนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะบอกว่าเลยนะ ซื้อรถคันนี้แถมแม็กตัวนี้ไปเลยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะนี่ ให้ดูในส่วนของตัวยางใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคือยางยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ได้เป็นยางดันลอปถือว่าเป็นยางที่ดี แล้วก็มีคุณภาพอีกหนึ่งแบรนด์เลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับตัวยางเองนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด ปี สองพันสิบแปด ทั้ง สี่ เส้นเลย แต่นุ่นให้ดูในส่วนของหน้ายางนะคะ เห็นไหม ดอกยางยังลึกยังหนาอยู่นะคะ ยังใช้งานได้อยู่นะคะ บอกเลยว่าเพื่อความสบายใจใช้ไปอีกหนึ่งปีค่อยเปลี่ยนยังได้เลยนะคะ มา นี่ให้ดูนะคะ คันนี้มีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานแต่อย่างใดเลยนะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าได้เห็นแบบสดๆกันเลย ที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดตั้งมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเอง สำหรับกระจกมองข้างของเขาเนี่ยได้เป็นพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้คือเจ้าของคนเก่าเขาได้มีการเปลี่ยนฝาครอบนะคะ มันเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่ว่ามีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาด้วย เพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้มานั่นเอง คันนี้นะคะมีการติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานถือว่าขนาดความหนากำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานตรงรุ่นของเขาเลย และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีขาวนั่นเอง กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะมีในส่วนของโลโก้ Toyota อยู่แบบนี้ทุกบานนะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันว่ารถนะคะ เดิมๆทั้งหมดเลย อ่ะให้ดูภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถสีขาว สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด คมสันเหลี่ยมด้านข้างยังอยู่ครบสีเสมอกันทั้งคันเลย ในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นระบบเบนซินนะคะ เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ได้ เก้าสิบห้า ได้ แล้วก็ อี ยี่สิบ ก็รองรับเช่นเดียวกัน มาดูในส่วนของไฟด้านท้ายกันนะคะ ก็โฉมนี้ถือว่าไฟท้ายค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็จะมีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะคะ ก็อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มาพร้อมกับรุ่นของเขานะคะ ตัวอักษรโครเมียมนั่นก็คือ Vios นะคะ โลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้ นั่นก็คือตัว E นั่นเอง ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ และถัดลงมาด้านล่างเลย คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ จุดเลยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราถอยหลัง ใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ ก็จะมีสัญญาณเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีการติดตั้งสเกิร์ตด้านท้ายมาให้ด้วยนะคะ ถือว่าการออกแบบของเขานะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาค่อนข้างลงตัวเป็นอย่างมากเลย และในส่วนของด้านท้ายเนี่ยมีติดสปอยเลอร์ด้านท้ายมาด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม และกระจกบานด้านหลังก็คือมีการติดตั้งตัวไลฟ้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อมานุ่นจะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้กุญแจนะคะ เปิดจากด้านท้ายก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ห้องเก็บสัมภาระของ Vios เองนี่คือถือว่าเป็นแบบ city car ขนาดกลางตรงที่ว่ามีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือมาพร้อมกับแผ่นยางถาดรองหลังมาให้ด้วยนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยถือว่าขนาดความกว้างกำลังดีนะคะ ไม่หนาและเออ ไม่ไม่กว้างจนเกินไปแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปเนาะมาดูในส่วนของโครงสร้างด้านล่างกัน อืบอ่านี่ด้านล่างเขาก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือส่วนแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนะคะ มาเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกัน นี่ยกขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็เพื่อมาดูโครงสร้างเปิดให้คุณลูกค้าได้เห็นนะคะรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆพวกนี้ที่มาจากโรงงานนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะ มาดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้เห็นอย่างละเอียดที่สุดนะคะ ว่ารถที่เราคัดสรรเข้ามาแต่ละคันนี่คือแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเนี่ยโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานก็คืออยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการตัดต่อโครงสร้างนะคะ เพราะว่าของเราอ่ะเน้นขายโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลย โอ้โห ใครอยากเห็นละเอียดกว่านี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ได้นะ นี่น็อตฝากระโปรงด้านท้ายสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆ ทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหม สีขาวสีเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงด้านหลังนี่เห็นไหมเดิมแท้จากโรงงานมีตาปั๊มของ Toyota นะคะเนี่ยโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ พยายามรีวิวให้เห็นแบบละเอียดที่สุดนะคะ เพราะว่าสำหรับลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนะคะ มีให้เลือกแบบเยอะมากนะคะเพชรยนต์ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันด้วยนะ อันนี้ก็เดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อเลยดีกว่านะ นี่มาดูที่แผงประตูด้านในก่อนเลยนะ ของเขาจะเป็นแบบโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะแม้กระทั่งมือเปิดประตูด้านในก็สีดำแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ตรงนี้ก็สามารถใส่ขวดน้ำแก้วน้ำแล้วก็เก็บของจุกจิกได้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันนี่เอาที่ตรงนี้ก่อนเลยนะ ก็ตัวนี้สามารถกดลงไปได้เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนขับนั่นเอง มาต่อกันที่ตรงนี้นี่แล้วก็จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะสำหรับปุ่มนี้จะเป็นในส่วนของปุ่มของไฟตัดหมอกนั่นเองที่ของเขาก็คือมีการติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้ในส่วนของตรงนี้นะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ ด้วยกับคันนี้เป็นตัว E นะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังสามก้านตามปกติเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวนหนึ่งคู่หน้าเนาะอ่าแล้วก็สัญลักษณ์เอกลักษณ์โดดเด่นของ Vios โฉมนี้เลยนะคะ คอนโซลเรือนไมล์นี่จะอยู่อยู่ที่คอนโซลกลางนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ ไม่เขียวไม่กอนะขายกันตามการใช้งานจริงๆ คือจะบอกว่าล็อตนี้คือ Vios มานะคะ ได้เลขไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย และที่สำคัญราคาถูกผ่อนเบาๆด้วยนะคะ มาต่อกันในส่วนของเครื่องเสียง ตัวนี้ได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลย แอร์ได้เป็นอนาล็อกปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบเลย และในส่วนของเกียร์นะคะ ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดนั่นเองนะคะ มา ดูในส่วนของเบาะกัน ตัวนี้ได้เป็นเบาะเดิมแท้ที่มาจากโรงงานด้วยนะคะ เป็นเบาะผ้าเลยนะ เบาะผ้านี่คือแบบดีตรงที่ว่าระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี เวลาเราจอดรถตากแดดนะคะ ก็ของเขาคือแบบไม่อมความร้อนเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน ก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ นั่งสามคนได้แบบกว้างขวางเลยนะคะ อันนี้คือนุ่นดันเบาะมาจนสุดเลยนะคะ ก็ถือว่ามีพื้นที่เหยียดเท้าวางเท้าได้แบบสบายๆเลยนะคะ ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้านี่คือมีให้ครบทุกจุดไม่ต้องห่วงเลย เพดานด้านบนสะอาดสะอ้านเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ อ่าสุดท้ายเลยนะคะ ที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ โครงสร้างด้านหน้าแล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ก็อันนี้ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพนะคะ ก็มารีวิวให้ชมกันก่อนเลย เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด ซึ่งคุณลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลย ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ น็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ น็อตแก้มต่างๆ คานนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของคานหน้าอันนี้คือเรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะน็อตแก้มฝั่งด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลย ฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะ สภาพดียังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบ สติกเกอร์สามจุดนะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์โรงงาน และสติกเกอร์สีพวกนี้อยู่ครบเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าสามารถสังเกตได้จากโลโก้ Toyota ที่ประทับมาอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันแล้วก็บ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าของเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยเนาะไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเล่มทะเบียนได้เลยนะคะ เรามีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios สีขาวคันนี้นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็ในส่วนของราคาเดี๋ยวนุ่นจะพิมพ์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ทราบกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มารีวิวเป็น Toyota Vios สีขาวปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าใครสนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสอย่างแน่นอนนะคะ ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ